การเข้าสู่วงจร การทำทองนะครับเพื่อนๆนะ บางคนเนี่ยมีเป้าหมาย ที่แตกต่างกันนะครับ บางคนอยากได้ทองจากการสกัดนะครับ บางคนอยากได้รายได้จาก การซื้อขาย พวกวัสดุที่มีทองคำนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับผมเองนะครับ ผมต้องการที่จะสกัดทองเป็นนะครับ ผมจึงไม่ค่อยสนใจเรื่องราคานะครับในการซื้อนะครับ บางทีเนี่ย ราคา สมมุตินะครับ ของเนี่ยที่ผมซื้อมามูลค่า 20,000 บาทนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ทองคำมันมีแค่ 15,000 บาท ผมรู้อยู่แล้วว่าผมต้องขาดทุนแน่นอน 5,000 ผมก็ซื้อนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมอยากสกัดทองคำเป็นไงครับ ใช่ ผมอยากสกัดทองคำเป็น มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ เมื่อนานมาแล้วล่ะมาคอมเมนต์นะครับบอกโอ้ยทำทองได้เท่าขี้ตาแมวเนี่ย เดินไปร้านทองเถอะนะครับ ผมก็ใช่เหมือนที่พี่เขาพูดนั่นแหละ อยากได้ทองก็ไปซื้อทองสินะครับ จะมาทำทำไมเนาะ จริงๆแล้ว ผมไม่ได้อยากได้ทองสกัดนะครับเพื่อนๆนะ ผมแค่อยากจะสกัดทองเป็นเนาะ แล้วทีเนี้ย มันไม่มีวัสดุที่จะมาซ้อมนะครับ มันก็เลยต้องซื้อในราคาที่สูงกว่านะครับ เพื่อที่จะนะครับ ผมจะได้มี วัสดุที่จะมาฝึกสกัดทองนะครับเพื่อนๆนะ แต่วันนี้นะครับ ผมตระหนักได้นะครับว่าอยากได้ทองต้องไปซื้อทอง นะครับไปเดี๋ยววันนี้เราไปซื้อทองกัน เดี๋ยวกดเงินก่อนแป๊บหนึ่งครับเพื่อนๆ
โปรดหยิบเงินในช่องรับเงิน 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 โปรดหยิบ
โอเค เรากดเงินสดมาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ พอดี ร้านทองร้านประจำของผมนะครับ เขาไม่รับเงินโอนนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปซื้อทอง 15 กรัมหน่อยๆนะครับด้วยเงิน 50,000 หน่อยๆนะครับเพื่อนๆนะถ้าผมเอาเงินตัวนี้นะครับไปซื้อวัสดุมาสกัดทองนะครับไม่รู้ว่าจะ ได้ถึง 15 กรัมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะ วันนี้ผม จะไปซื้อเอาทองคำเลยเนาะเพื่อนๆเนาะเราไม่ต้องสกัดนะครับ
ได้จ้า ลองใส่เลยเนาะ
และเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ ทอง 15 กรัมหน่อยๆนะครับพร้อมแถมเสื้อยืดอีก 1 ตัว ตัวนี้เป็นร้านทองที่อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพื่อนๆนะ เป้าหมายของแต่ละท่านก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทองนะครับเพื่อนๆก็ เดินไปซื้อที่ร้านทองนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมีรายได้ในสายงานการสกัดทองนะครับเพื่อนๆก็ไปจับชิ้นงานนะครับ ซื้อมาขายไปนะครับพวกบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากสกัดทองเป็นนะครับเพื่อนๆก็ไปฝึกหัดสกัดทองนะครับเพื่อนๆนะ และเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับวันนี้ผมก็มีคู่มือมา แนะนำเพื่อนๆนะครับอยู่2เล่มนะครับเพื่อนๆนะ มีงานลอกทองด้วยด่างนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็งานกัดทองชุบหนาด้วยกรดนะครับเพื่อนๆนะ สองเล่มนี้นะครับจะช่วยประหยัดเวลาให้เพื่อนๆไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ คู่มือนะครับก็จะแถมวิดีโอการสกัดทองแบบละเอียด1ชุดนะครับแล้วก็ มีของแถมเป็นแรมบางนะครับเพื่อนๆให้อีก1ตัวนะครับ และยังให้คำแนะนำเพื่อนๆนะครับตลอดจนสกัดทองคำเป็นตามคู่มือเลยนะครับเพื่อนๆนะ คู่มือราคาแค่หลักร้อยนะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆไม่ต้องเสียค่าเคมีเสียค่าชิ้นงานที่นำมาสกัดแล้วไม่ได้ทองราคาหลักหมื่นหรือหลายๆหมื่นนะครับเพื่อนๆนะ สนใจคู่มือนะครับก็แอดไลน์ ID 0949068094 นะครับเพื่อนๆนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณที่สนับสนุนช่างเก่ง จนถึงทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ